เอ่อในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยเรามองว่า Upside เนี่ยอยู่ที่ DTAC มากกว่า
อืม
นะครับ
ครับ
เอ่อ
โอเค
ประเด็นในระยะสั้นเลยก็คือเอ่อถ้าเอาราคาเนื่องจากเรามั่นใจว่าดีล DTAC กับ True เนี่ยจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับดีล
ครับ
Advance กับ Triple Three Broadband ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะครับว่ามันเรามั่นใจว่าจะเกิดแน่ๆนะครับในแง่ของ
ครับ
DTAC กับ True เนี่ยพอเอ่อเมื่อใดก็ตามที่ตลาดเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าดีลนี้เกิดนะครับราคาเสนอซื้อหรือ Tender Offer เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวรับวันนี้ราคาเสนอซื้อเหมือนเป็นแนวต้านแล้ว Upside ถ้าดูราคาตลาดวันนี้ของ DTAC เทียบกับราคาเสนอซื้อเนี่ยยังมี
ครับ
Upside อยู่พอสมควรเลย
ครับ
นะแล้ว Upside ตรงนี้มันสูงกว่า Upside ของ True นะที่คิดด้วยวิธีเดียวกันนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ
ครับ ครับ
DTAC มากกว่า True ในระยะสั้นครับผม